และความรู้ทั่วไป มันจะท่องออกมาเนี่ย 100เอาไปคุยกัน100นะครับอันนี้อ่านว่า100ไม่ต้องอ่านว่า100นะครับอ่านว่า100นะครับ100คืออะไรเรียน ปรัชญา ใช่ไหมครับ100คือปรัชญา100คือปรัชญานะครับ200คืออะไรเรียน ศาสนา300คืออะไร สังคมศาสตร์400 500 600นะครับ ความจริงแล้วมันคือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ700ศิลปกรรมและนันทนาการแต่ในเพลงก็คือศิลปะทั้งนั้นนะครับ800คือวรรณคดีและ900คือประวัติศาสตร์นะครับ เพลงนะครับจะคล้ายกับเพลงรถไฟป๊อป มันก็จะร้องอย่างนี้ครับเนี่ยนะครับ การจัดหมวดหมู่ใน10หมวดใหญ่ E I E I O ใน10หมวดใหญ่ก็มีดังนี้ E I E I O แต่ท่อนต่อไปนะครับเป็นท่อนฮิปฮอปเนี่ย